It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
เมื่อกี้พี่โชนจะพูดว่าไงนะฮะสถานการณ์อะไรนะ
คือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าที่เราแยกกันภาคคนละที่เนี่ยเนื่องจากว่าสถานการณ์ครับโควิด -19 นะมันก็ต้อง safe กันก่อนครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวนักพากย์ด้วยรวมถึงทีมงานหลังบ้านต่างๆนะครับผมเลยทำให้เนี่ยผมต้องพากย์ from home นะฮะตรงนี้
ใช่ครับแล้วดูตรงนี้ฮะมาช้าเลยครับมาโยครับมาช้าในไมเทียนะดูสเปคคอนโทรลตกรถไปธนวัฒน์ครับผมได้น็อกแฟกไปก่อน Duckmanz นะได้เขียนซ่าเป็นคนแต่ว่ายังไงส่วนธนวัฒน์ไปได้ครับ
เอาครับผมแล้วแหมตรงนี้มาครับ Duckmanz ไหลมาหลังหลัว2คนมาโยตรงนี้สเปซใส่มาล่ามายาวๆมาจังหวะนี้โซลีนหลบก่อนโซลีนหลบก่อนสุดท้ายเรียบร้อยเลยครับแหมเป็นอนาฮิเลตเลยครับผมมาเคลียร์หมดตี้ครับตรงนี้ เป็นหน้าของ Ezqelusia นะมาปิดงานนะของโซลีนไปครับ
โอ้โห clean sheet นะเสียน็อกไป1ฮะธนวัฒน์ครับแต่โดยรวมถือว่าคุ้มค่าครับสำหรับ DH ครับในไฟนี้ฮะ
แหมต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผมค่อยๆไหลมาเหมือนการยิงสเปล่าซ้ำไปก่อนครับบีซิเกอร์ครับซ้ำ Duckmanz ออกจากเกมไปแล้วดูครับสกินอีกด้านหนึ่งแต่น้องของแฟนเทปซ่าเหมือนกันแล้วเป็นสุดท้ายเป็นน้องของโซวิตปิดงานไปเลยมาโยอีสปอร์ตจบอันดับที่11ไปครับปู่ชิโรเทนออกมาเหมือนกันแต่น้องของเบบี้แนตรงนี้มาสครีกับซ้ำหน้าปู่ชิโรมาถึงนี่ครับแฟนเทปซ่าเหมือนกันแล้วจังหวะนี้แฮมซี่เอสเแต่น้องของ Jacob ลงไปเลสโกปั๊มปั๊มเซตแกนเนตใส่หน้าของ KM99 เหมือนกัน ThanawatTH โบมาดับเบิลน็อกมาด้านของนี่ครับแม่เป็นอนาโตมี่รวมถึงบีซิเกอร์โดนซ้ำเกมไปเลย
อุ้ยโอ้โหแล้วยังไงครับโค้งนี้ฮะปิดคิวไปก่อนนะโตมี่แล้วสโกปปั๊มไปปิดคิว KM 99ครับธนวัฒน์ตรงนี้งานเข้าเหมือนกันนะครับถ้าโดนยัดออปชั่นเข้ามานี่ก็คือหายนะมาแล้วไฟมาแบบนี้เรียบร้อยโดนเผาไปให้เสร็จเลยแล้วบีซี่ครับไปน็อกใส่หนูลินครับแล้วนิโคลายครับไปน็อกใส่อิโรจี้ครับ
บอกว่ารออยู่แล้วครับตรงนี้การเคลื่อนตัวรถออกมาจากตัวอาคารครับ
โอ้โหแล้วธนวัฒน์สเปคคอนโทรลใส่ขาดอยู่2เมตรแต่ว่าตกรถไปโดน Ezqelusia ยิงตกฮะ
เอาครับแมทแฟกเกอร์โดนตัดน็อกไปก่อนแล้วตรงนี้ครับหน้าชุบไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะสำหรับลำพูนธีรทรครับต้องปล่อยแล้วครับ
โอ้ยพยายามจะ save สุดชีวิตแต่แมทฟักเกอร์ครับขาดอยู่นะเดียวเรียบร้อยธนวัฒน์ฮะปิดคิวแมทแฟกเกอร์ไปแล้วเพชร เฮ้ยโอ้โหเกือบไปเหมือนกันนะเองนะ
เล่นไป 2-1 นะหนูเรียนเล่นกับทางด้านของแฟดครับวาโดริก้าเนี่ยฉีกตัวออกไปหาพื้นที่การเล่นเพิ่มเติมครับ
ว่าไงครับลำพูนครับ regroup อยู่ขอบวงเลย MiTH มาชนถูกที่ถูกเวลาซะด้วย
มาครับเวซ่ากอนล่าใส่มาเกือบไปเหมือนกันแล้วเว้ยถ้ากอนแม่นะสุดท้ายมันไปโดนหัวได้ยังไงตรงนี้แสดงว่าทีโดนตัดน็อกไปโอ้มาจังหวะนี้เรียบร้อยครับแม่เป็นทางด้านของ
อุ้ย อ้าว
Jacob ครับตัดน็อกของเวซ่ากอนลูกมาเหมือนกันอ้าวครับผมอูจา Jacob ครับจะมาชุบได้หรือเปล่าจังหวะนี้มาและเป็นคุณศิลาพรครับทางด้านของธนวัฒน์ทีเอสออกจากเกมไปแล้วเซเจอาร์ครับไปตัดน็อกของ Ezqelusia ไปซ้ำ Ezqelusia ออกจากเกมเหมือนกันครับ
โอ้โห MiTH ครับเสียหายเหมือนกันฮะเหลือ Duckmanz กับทางด้านของ Jacob ครับปั๊มยานขึ้นมาก่อนแล้วดูฮะเมจิกครับมาด้อมด้องมองมองบ้านตรงนี้เหมือนกันแล้วทำท่าจะทิ่มมาแบบนี้ลำบากแล้วล่ะครับ
เอาครับการ grenade รอไว้อยู่นะลอสเซเจอาร์รอกระโดดหรือเปล่าตรงนี้มายังวนๆอยู่วนๆอยู่ตรงนี้ยังไม่กระโดดนะครับผมสำหรับลอสเซเจอาร์อูจิฮะ Jacob ค่อยไหลมาค่อยๆไหลมาแบบนี้โดนแฟดใส่มาทั้งคู่เลยเอาขาวขาวมาตะเบะมายิงตะเบะใส่มาลากลากลากเอายาวมาเรียบร้อยครับตรงนี้และหน้าของเทพแมวครับแต่น้องหน้าของแฟดกับลงไปเหมือนกันตรงนี้มา Jacob โดนซ้ำเกมไปด้านของเพชรเด่นนั่นเองครับฟาล้อตัดน้องมาทางด้านของหนูลินครับ
โอ้โหแล้ว Duckmanz ปล่อยเลยครับสามไปเลยฮะแฟตเทปซ่าครับแอมฟารอสครับและ Duckmanz อยู่ใน position ตรงนั้นเทพแมวฮะได้หลายตายทางฝั่งแล้วดูฮะลองชองครับมาปิดคิวเทพแมวไป12ไปครับสำหรับทางฝั่งบุรีรัมย์และ11ครับจาก MiTH ครับ มี EA อยู่ครับ
ตามกันแบบ ใช่ครับ E Arena นะอยู่ในตัวอาคารหมดเลยครับ4คนครบครับและชาร์เปอร์มาไกลๆเหาะมาชาร์เปอร์บอกมาแต่กูเราบอก follow shot follow shot ตามไปยังไม่มี damage เข้าสู่ตัวคนมาผ่านมา2คัน3คันมงใส่ MiTH ครับโกดังตรงนี้ครับสำหรับชาร์เปอร์อีสปอร์ตเลยครับผม
โอ้โหดูครับไดโน่ครับโดนสะกิดไป1นัดครับแล้วมาฮะตราฟาก้ารอครับมาเป็นเกาะ3โอ้โหหมวก3ด้วยเองมาครบๆแบบนี้ใครจะเอาเองลงวันนี้
แหมทำปากด้วยนะตัวสอนนี้
ใช่เลยครับแล้วเราต้องรอดูครับเมจิกครับตำแหน่งเนี่ยถือว่า <laughs> วิกฤตเหมือนกันนะมีแค่ไม่กี่คนที่ดีอ้าวเราดูตรงนี้ฮะมินยองซอกครับผมมาปิดคิวเจ้าแมนครับแล้วดูทาฟาก้ารอครับมาน็อกใส่สควีนแล้วดูมินยองซอกครับปิดคิวซิคีดไปอีกหนึ่งคนครับ
โอ้เอาครับแล้วเหลือแค่2มาไปมงใส่ MiTH หรือเปล่าเป็นหน้าของมีเหลืองขออภัยไหลมาสเปรย์ลากลากยาวๆมาด้านหน้ามีด่านอีกหนึ่งด่านเป็นหน้าของเดเทเกมมิ่งรับช่วงต่อมา MS ชลบุรีมีปัญหาแล้วเลยครับผม
โอ้โหแล้วดูครับตรงนี้ฮะอินฟินิตี้ครับไปยึดสภาลูกนี้ฮะ Jacob ครับมายิงน็อกใส่เบบี้นานแล้วอยู่อย่างคมเลยยิงตูริโอไปอีกคนหนึ่งแล้วดูทราฟาก้ารอครับยิงน็อกใส่อิเมจินครับ
เอาครับต่อเนื่องกันเลยครับ MiTH พื้นที่ค่อนข้างดีเหมือนกันครับแต่ว่าใกล้ๆแล้ววงมันดีกลับขึ้นไปด้านบนเฉยเลยครับแบบพี่เบงคุณผู้ชมครับไปหาเดเทเกมมิ่ง
โอ้โหแล้วดูเขาลูกนั้นครับ บอกเลยเขาลูกนี้ใครจะขึ้นเนี่ยหลายศพแน่นอนฮะ
โอ้โหตรงกลางครับเดเทเกมมิ่งต้องบอกเลยว่า
ใกล้มากๆครับซึ่งเดทเทรดยึดครองชัยภูมิได้เปรียบมากกว่าแล้วมีเซตเนตมาสำหรับบอสชิและพิกเซลกำลังจะโผล่มาแต่ว่ามินยองซอกมายิงเปิด damage ให้แวนโอติก้าไปก่อนครับผมแล้วดูโดน nade มาจากปู่ชิวนูรินครับยิงคอมาเหมือนกันและอ่านเข้าเหมือนกันฮะโดนล้อมซ้ายขวาแล้วด้วยครับสำหรับมินยองซอกครับ
เอาครับผมวันนี้แวนโอติก้าบอกว่ารออยู่ครับมินยอนซอฟมาปั๊มยาขึ้นมาก่อนจังหวะนี้มาพลิกขวามาปาเดซไปหาด้านของบอสทีมาตรงนี้เรียบร้อยลงแหล่งพอดีแล้วไงต่อไดโน่ไหลมาใกล้ๆเหมือนกันจังหวะนี้ยอดเนไปหนึ่งลูกหรือเปล่าออปชั่นมาค่อนข้างสวยเหมือนกันจังหวะนี้แวนโอติก้าแวนโนโดนทางด้านของไดโน่สวนกลับไปเหมือนกันและไดโน่โดนด้านของแปดเทปซ่าครับสวนกลับไปเป็นน้องเหมือนกันจังหวะนี้มาหนูลินล่าทานเฟอร์ไปใส่แล้วของมินยอนซอฟก็ลงไปอีกหนึ่งคนแต่แกไปมาตรงนี้ทาฟาก้าน่าจะไม่รอผมเพราะว่าเพื่อนน็อกไปหมดแล้วไหลขึ้นมายิงทำหน้าทำหน้าของนี่ก็ปู่ชิวไปก่อน
เฮ้ย โอ้โห แล้วคนสุดท้ายครับโดนหนูลินครับมาปิดคิวทราฟาก้ารอนะแล้วดูตรงนี้มาต่อเนื่องกันมาธนวัฒน์ไปยิงน้องใส่แวลตูริก้าและ Ezqelusia ไปยิงน้องใส่แฟลตเทพซ่าครับแล้วดูหนูรินครับสวนอุชิดะ Jacob ไปแต่ว่า Ezqelusia มาปิดคิวสุดท้ายคือหนูรินครับเรียบร้อยฮะนี่คือ top four ของเราครับพี่ชนฮะ MiTH ลำพูนธีรทรชาร์เปอร์อะคาเดมี่และอาลีชัยวัฒน์ครับ
โอ้โห มาแรงจริงครับสำหรับ MiTH ในเกมนี้ครับ ต้องชื่นชมเขาเลยครับ ในการหาพื้นที่การเล่นครับ และมา trade น็อกไว้ได้เท่านั้นครับ ยังไม่เสียใครไปครับสำหรับ MiTH
โอ้ตำแหน่งผมว่าตำแหน่งพวกเขาค่อนข้างสวยเลยนะแต่ว่าต้องรีบหา position ที่ดีนะเพราะว่าใกล้ๆพวกเขาครับมีลำพูนที่ได้5 kill แล้วด้วยครับ
ใช่ครับเอาละครับผมเก็บไปคนละ2ครับตรงนี้ครับ ThanawatTH อุจิฮะ Jacob ครับผมรวมไปถึง Ezqelusia ครับ
โอ้โหแล้วดู
ผมว่าถ้าตั้งชื่อได้พี่เบนผมว่าอีกหน่อยเนี่ยอนาคตข้างหน้าผู้เล่นนะตั้งชื่อยาวๆประมาณ2บรรทัดอะผมดูแล้ว
ทำไมฮะ จริงเหรอจะตั้งว่าไงบ้างฮะโอ้โหแล้วดูฮะลำพูนครับโดนแซนด์วิชแล้วครับแบบนี้ครับเหลือ2คนแล้วนะฮะลำพูนและเพชรเรดครับนะโอ้โหแบบภาพมาเลยเดินออกมาก็ล่วงครับพิลานอสครับตรงนี้ฮะมีแต่เสียกับเสียแล้วโอลิมปัสปาระเบิดน็อกแมทแฟกเกอร์ไปเพชรเรดได้ไหลใต้ทามิลานอสและเพชรเรดครับยิงซ้ำโอลิมปัสเราจะเกมไปอลิชัยวัฒน์จบอันดับ4ครับ
เลยครับ อุ้ย โอ้แล้วมาต่อเนื่องเคลมเลยครับสำหรับ Duckmanz ตรงนี้ครับ MiTH มาเครื่องร้อนจริงๆ22 damage 22 damage จ่ายไปก่อนแล้วเพชรเด็ดมาโดนเข้าหัวไปอีกหนึ่งนัดโอ้โหเกือบตายเหมือนกันเลยกับพริบมายังไงต่อธนวัฒน์กระโดดเช็คกันมาก่อนปาเนี่ยใส่ไปหลัง smoke เพื่อเช็ค
โอ้โห
smoke มาสุดท้ายเรียบร้อยเป็น Ezqelusia ปิดงานไปเลยครับผมลำพูนธีรทรจบอันดับ3ไป4-3ตรงนี้ครับ MiTH รวมถึงชาร์เปอร์อะคาเดมี่เลยครับ
โอ้แล้วเพิ่ง phase ที่6เท่านั้นเองครับแล้วดูตรงนี้ฮะมีโอกาสถ้าเปิดน็อกได้นี่คือสวยๆเลยแต่ว่าหลบหลังไปได้ก่อนแล้วโดนสวนมาเกือบร่วงเหมือนกันฮะจากแฮมซี่ครับแล้วตูตรงนี้ยังไงครับเขาไป regroup กันฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าตำแหน่งของชาร์เปอร์คาเดมี่ครับ ตำแหน่งได้เปรียบกว่าเพราะ MiTH ครับต้องข้ามฝั่งมานะเดี๋ยวต้องรอดูแหละครับว่าจังหวะที่ข้ามฝั่งมาเนี่ยจะมีการเสียตัวผู้เล่นเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ
ผมว่าเขาต้องเอารถมาเพื่อเซตบังเกอร์ครับถ้าแบบนี้ครับเอารถมาบังตัวเองไว้ก่อนนะครับผมว่าเขาน่าจะไม่ได้หม่งเข้ามาแบบตรงๆเลยครับน่าจะแบบเล่นขอบวงไปก่อนครับแล้วก็รอเปิดน็อกสักหนึ่งคนครับพี่เบนนะ
โอ้โหผมยังหาตำแหน่งที่เขาจะ move เข้าไม่ออกเลยเดี๋ยวต้องรอดูครับ Ezqelusia ครับ ขึ้นรถมาแล้วฮะ GMC มาชิดา Jacob ครับ เสียเกราะเสียหมวก
รถจิ๊บก็พอไหม โอ้โหคุณนี่อันตรายจริง GMC เฉยตรงนี้
ดีนะไม่ใช่รถอย่างอื่นนะ <laughs> แหมดูฮะเบติเกอร์ครับ ตำแหน่งของชาร์เปอร์คาเดมี่ได้เปรียบฮะอย่างที่บอกไปเดี๋ยวต้องรอดูครับถ้ามิดชาร์จเนินต่ำได้เนี่ยไม่แน่เหมือนกันแต่ว่าถ้าจะดีที่สุดคือเปิดน็อกได้สักคนนะ
เอาครับ Duckmanz ครับไหลขวากะจะปิดบีซิเกอร์ก่อนหรือเปล่าขวาสุดขอบวงตรงนี้ บีซิเกอร์ครับกำ nade รอไว้อยู่กำ grenade มาจังหวะนี้ปาไปด้านหน้าก่อนหนึ่งลูกตามเสียงรถมายังไม่โดนเลยครับผมเอาครับผมและ MiTH ไหลเข้ามาแบบนี้
โอ้ย
ต้องเปิดตัวหน้ายังบีซิเกอร์ไปก่อนแต่ว่าเซต nade ลงข้อเท้าอีกแล้วผม ThanawatTH โดนตัดน็อกไป Duckmanz พยายามยิงสวนกลับไปเหมือนกันจังหวะนี้ไหลขึ้นมาเห็นแล้วครับอยู่หลังต้นไม้มาจังหวะนี้กำ nade รอไว้ก่อนปาไปด้านซ้ายไปเลนขวานะครับผมไหลมาจังหวะนี้มายิงคอสไกลเหมือนกันสำหรับอนาโตมี่ครับ
โอ้โหแล้วดูครับบิซิเกอร์ครับเลือดเหลือครึ่งหลอดตรงนี้ฮะยังไงกำลังโดนลุมแล้วตรงนี้กำลังออกขวาแล้วสเปนคอนโทรใส่กูรูเซียไปน็อกใส่บีซิเกอร์ได้คนแรกแล้วไม่อยากจะซ้ำครับผม
ยังไม่ได้นะตรงนี้ครับผมพยายามจะลากไปก่อนนะแต่ว่าดูครับแฮมซี่เอเซครับก็ถือ grenade มาอีกแล้วต้องดูว่าระเบิดจะเปลี่ยนเกมเลยหรือเปล่าครับแล้วดูครับอนาโตมี่ครับยังอยู่กลางวงคนเดียวแบบนี้แยกกันเล่นครับพี่เบนนะคุณผู้ชม
โอ้โหเอาแล้วครับ2-4ครับแบบนี้งานเข้าเหมือนกันและดูกันเราจะเซตของใส่ลุชิดา Jacob วิ่งมาไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นแล้วเดินมาไม่รอแล้วครับจ่าวิ่งมาเปิดตัวเห็นแบบนี้เอาแล้วเพื่อนบังลายกระสุนถามจริงๆเถอะแล้วคูรูเซียไปยิงน็อกใส่แฮมซี่ได้เหลือตัวคนเดียวจากทางชาเปอร์คาเดมี่ครับ
โอ้โหแล้วคูรูเซียไปยิงคืนด้วยหนึ่งนะใส่ธนาของ Jacob กับเมื่อสักครู่นี้บอกให้แหมเองยิงพี่ทำไมวะน้องตรงนี้เรียบร้อยครับ Jacob เอารถทับนะของแฮมซี่เซกเอาจากเกมมาโอ้จังหวะขาละหนึ่งป่าไปได้หนึ่งป่าไปได้หนึ่งพยายามมาลากมาแล้วมันดูครับแน่ Duckmanz ยิงสเปรย์ใส่มาเหมือนกันแล้วตรงนี้ครับอนาโตมี่ครับนอนหลบมาก่อนเพื่อจะปั๊ม med kit มันใช้9วินาทีครับ Jacob ค่อยๆไหลมามี option อยู่ยังไม่ได้ปาไปนะสำหรับโมโลตอฟตรงนี้ไม่ได้ไล่เคลียร์ Duckmanz เดินตรงมา Duckmanz เดินตรงมาจังหวะนี้ออกซ้ายมาหันขวาเจอมาเรียบร้อย
โอ้โห
MiTH แล้วครับผม10 kill ในเกมนี้ครับพี่เบนคุณผู้ชมครับ